เฮ้ยรีบอร์นพ่ออยากทำฟีนิกซ์ตื่นนะครับ
พ่อเก็บมาร์คฟินิกซ์ครบหรือยังครับ
เออน่าจะยังมั้งมันใช้มาเท่าไหร่อ่ะ
สี่ร้อยครับ
ฮะสี่ร้อยเลยเหรอ
ใช่ครับ
งั้นรอแป๊บ สนับสนุนโดย Edit เหมย Shop บริการรับฟาร์มรับเก็บเลเวล map Blox Fruits มีบริการต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเลเวล ฟาร์ม mastery ฟาร์มเงิน ฟาร์มกระดูก ฟาร์มฮาคิ บริการหาไอเทม หาดาบ บริการรับฟาร์มวัตถุดิบหายาก เช่นกระจก Dark Fragment หรือว่าอื่นๆ บริการทำโยลูกขาวเผ่า
ว้าว
วี สี่ หรือโพ วี สอง ก็มีนะ อยากเทพแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยแนะนำ Edit เหมย Shop นะครับ
สะดวกปลอดภัยถูกใจทุกบริการ
เอาละสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายใน อี พี ที่เอ่อเท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าหายไปสองอาทิตย์เต็มๆนะครับ ไปพักรักษาตัวมาเพราะว่าไม่สบายหนักมาก ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็กลับมาทำคลิปให้น้องๆดูกันได้แล้ว แต่อาจจะมีเสียงแบบอู้อี้นิดหน่อยนะครับ แบบว่าคัดจมูกมากๆเลย หายใจไม่ค่อยสะดวกนะ ขอโทษด้วยที่หายไปนานๆนะ หลายๆคนก็ทักมาตามทักมาทวงคลิปนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะครับผมอย่างน้อยก็ยังมีคนรอดูคลิปของพวกเราอยู่ อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำผลฟีนิกซ์ตื่นกันนะ เป็นผลปีศาจที่อยากทำมานานแล้วนะครับสำหรับผลฟีนิกซ์เพราะว่า skill มันค่อนข้างสวยมาก วันนี้ว่างๆนะครับพี่กับลูกชายก็เลยชวนกันมาทำผลฟีนิกซ์นั่นเอง การทำผลฟีนิกซ์ตื่นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแต่มันก็เหนื่อยนิดหน่อยนะเพราะว่ามันต้องเก็บ mastery ให้ถึง สี่ร้อย ด้วย ถ้าไม่ถึง สี่ร้อยเนี่ยจะไม่สามารถลงดันฟีนิกซ์ตื่นได้นะ หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลนี่พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits เลยนะครับไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรทั้งสิ้น ส่วนน้องรีบอร์นก็เหมือนจะติด All Star นะติด All Star เล่นกับเพื่อนนะครับก็ยังดีที่อย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนเล่น ตอนพี่ไม่สบายเนี่ยน้องจะได้ไม่เหงานะครับช่วงที่เก็บ mastery ผลฟีนิกซ์ให้ถึง สี่ร้อยเนี่ยพี่ก็เก็บคนเดียวนะครับเพราะว่าน้องรีบอร์นเนี่ยขอไปเล่นกับเพื่อนพี่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะก็เห็นลูกมีความสุขก็ดีใจนะครับเล่นกับเพื่อนก็ดีละ ระหว่างนี้เราก็วิ่งเก็บ mastery คนเดียวไปเรื่อยๆนะครับลำบากมากเลยเพราะว่ามันต้องใช้ผลฟีนิกซ์ไงซึ่งมี skill โจมตีแค่อันเดียวอะแต่ก็ถือว่าเก็บเร็วอยู่นะเพราะ monster ที่นี่มันให้ mastery ค่อนข้างเยอะนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้นประมาณชั่วโมงหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยากเห็น skill ฟีนิกซ์ตื่นมากๆเลยน้องรีบอร์นบอกว่าสวยมากเท่มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการลงดันทำผลฟีนิกซ์ตื่นเนี่ยมันจะยากแค่ไหนเผื่อใครอยากจะทำบ้างนะตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ก็ mastery ใกล้ สี่ร้อย แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปวันนี้เลยแล้วกันแต่ก่อนรับชมก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย แค่แดกลับมาแล้วครับเป็นไงแป๊บเดียวเท่านั้นอ่าตอนนี้พ่อเก็บ mastery ครบแล้วครับรีบอร์น
อืมเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวปะ สี่ร้อยไง
อืม
คือเก็บ mastery ครบก็ทำตื่นได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็คือเราต้องไปรักษาคนที่บาดเจ็บที่เกาะโฮเคครับ
แล้วเราต้องไอ้นี่ไหมต้องลงดันไหม
ลงครับ
อ้าวว่าแต่ลูกเออมีผลพระมาแบกพ่อไหมครับ
มีครับ แต่ว่าผมอยากทำด้วยอะครับ
ฮะลูกก็อยากทำฟีนิกซ์ตื่นเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วลูกมีผลฟีนิกซ์หรือยัง
ยังครับ
เอ้ยผลพระนี่ว่าพ่อขอได้ปะเอาแลกกับฟีนิกซ์พ่อได้ปะ
ได้ครับ
โอเค นั่งเลย อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงพ่อมีผลเดียว ลูกมีผลอะไรอีกอะ แจ๋วๆอะ มีปะ มีผลแจ๋วๆปะ
กาวิตี้ครับ
โอ้ย กราวิตี้พ่อมีเยอะแล้ว อันนี้พ่อเสียงพ่อมันจะแปลกๆนิดนึงครับ พ่อคัดจมูกมากเลยครับ พ่อไม่สบายหนักมาก
อืม
โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันก่อนเลยครับลูก ลูกก่อนเลย
ผมมีสูตรครับ
มีสูตรอีกแล้วเหรอ ปึ๊บ โอ้โห เวรกรรมจริงๆ นี่ครับผม สิ่งที่พ่อได้ โยนทิ้งไป อย่าเผลอกินนะ เหมือนคลิปที่แล้ว ร้องเลยนะ เฮ้ย กินไปแล้วเหรอครับ
ครับ
เอ้า
เราไปลงดันกันดีกว่า
ครับผม
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน ว่าแต่พ่อไปผิดทางหรือเปล่าอ่ะ อยู่ที่เกาะปราสาทครับพ่อ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
เดี๋ยวนะครับลูก คือเราทั้งสองคนจะทำฟีนิกซ์ตื่น แต่ว่าใครจะมาแบกเราอะ
พ่อหนุ่มคนนั้นไงครับพ่อ
คนไหน นี่เหรอ
นี่ครับ
แว่นเนี่ยนะ
ครับ
เฮ้ยแว่น แบกได้ปะ
ไม่ได้ครับ ผมไม่มีผลพระครับ ผมไม่อยากเบรกครับ
<laughs> โอ้โห ไอ้แว่น เดี๋ยวลูกแบกพ่อก่อน แล้วพ่อก็แบกลูก
ได้ครับสุดหล่อ
<laughs> โอเค ถ้างั้นไปลุยกันเลย เพราะยังไงลูกก็ต้องเก็บเงินม่วงอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ เรามีกันสองคนเราก็ต้องสามัคคีคือพลัง
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวนะมันต้องเลือกอันไหนอะครับ
น่าจะฟีนิกซ์ฮะ
มันอยู่ในไหนอะ ทั่วไปเหรอ
advance ฮะ
อันไหนวะ มันมีโมจิกับบล็อกอะ
อ๋อ เราต้องไปทำภารกิจก่อนครับพ่อ
ภารกิจอะไรครับ
ภารกิจที่เกาะโฮเคครับ รักษาคนฮะ
ไปดิ ไปดิ
ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะเนี่ยผลฟีนิกซ์
อ้าว
ผมคิดว่าพ่ออย่างนี้ก็ไหว เพราะว่าพ่อมีของยักษ์วีสี่
ตึงจัด
พ่อทั้งอึดแล้วก็สโลมอน
อืม เดี๋ยวจัด
แล้วก็หล่อด้วย
เฮ้ย สุดจัด
สามารถคว้าพระจันทร์แล้วก็เอามาโขกได้สบายสบาย
เฮ้ย เท่จัด
เฮ้ยเดี๋ยวจัด
ยัง
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน อยู่ตรงนั้นแหละครับพ่อ ไปตรงที่หลังคาสีแดงๆอะครับ
ไหนครับ ทำไง
คุยกับพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับ
ไม่อยู่หน้าตามันดิ พูดคุย อ๋อ ข้าได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ต่อสู้กับโจรสลัดบนเกาะนี้ได้โปรดช่วยข้าด้วย เออ แล้วไงต่อ ซื้อชิปในราคา หนึ่งพัน เงินม่วงเหรอ โอเค ซื้อมาแล้วครับ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยความไวแสงภายในสาม สอง แปด
สามสองแปด เออ มาแล้วครับผม ลุยเลยครับลูก เอาเลยครับ สู้ๆครับ ถือว่าเก็บเงินม่วงมาในตัวไป ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ครับ ดันเนี้ย
มันมันยากตรงเกาะบอสนะครับพ่อ
ครับ เดี๋ยวพ่อช่วยครับ เดี๋ยวพ่อช่วย ช่วยฮิวลูกเอง โอเคปะ
โอเคครับ
เดี๋ยวนี้ลูกได้เงินไปโรงเรียนวันละกี่บาทครับ
สามสิบบาทเหมือนเดิมครับ
สามสิบบาทพอ
ครับ
พอกินไหมลูก พอกินไหม
พอกินพอใช้ครับ
<laughs> พอกินพอใช้เลย
ครับ ถึงแม้ผมจะยืมตังค์เพื่อนมานิดหน่อยก็เถอะ
เอ้า ไปยืมตังค์เพื่อนทำไมอะครับ
ตอนนั้นคือผมซื้อน้ำแล้วขนมคือแบบตังค์หมดแล้วครับ แล้วผมไม่มีน้ำจะกินผมก็เลยต้องขอตังค์เพื่อนบางครั้งผมก็ขอน้ำเพื่อนกิน
แล้วเพื่อน อ๋อ แล้วเพื่อนให้ ให้ยืมไหมครับ
ใช่ครับ
ลูกเคยให้เงินเพื่อนยืมไหม
เคยครับ
ถ้าเพื่อนยืมไปครั้งหนึ่งแล้วไม่คืน เราไม่ต้องให้ยืมอีกแล้ว เข้าใจปะ
ครับ
ครั้งเดียวก็เกินพอนะครับ เขาอาจจะลืมเลยก็แล้วแต่ แต่ต่อไปก็คือเราไม่ให้เขาแล้ว เข้าใจไหมครับ
ครับ
ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะ
ครับ
ว่าแต่ลูกพอจะมีให้พ่อยืมสักสองร้อยไหม
อื มตังค์ยี่สิบบาทปีที่แล้วพ่อยังไม่ได้คืนผมเลยนะผมไม่ให้หรอก
<laughs> เอา
แค่ครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว
เอาเอาเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเจ้าเจ้ามาผมไม่ได้เสกนะ go go go
go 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 โอ้โหด่านนี้โหดอยู่นะเนี่ย
มาฮิวให้ผมหน่อยครับพ่อ
ได้ครับผมพ่อคัดจมูกมากเลยหายใจไม่ค่อยออกเป็นไงเลือดเด้งไหมครับ
Okay.
thank you ครับ
อ้าวเต็มแล้วเหรอ
ใช่ครับ
สุดจริง
นี่มันเกาะมารินฟอร์ดนี่นะ
เออเหมือนเป๊ะ
แต่นี่มันคือโมเดลเก่า
รีบอลไปหลังเกาะเร็วไปหลังเกาะเร็ว
ทำไมอะฮะ
เดี๋ยวเจ้ามันพ่นน้ำใส่ไงครับ
โอเคครับ
นี่เดี๋ยวพ่ออยู่บนต้นไม้ต้นนี้นะครับถ้าลูกอยากจะแบบจะคงจะฮิวสู้ๆครับลูกเอาหน่อยครับสวยครับลูก
ตาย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 โอ้โอ้โอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
้ พ่อแปลงพ่อแปลงร่างเป็นฟีนิกซ์เลยครับ แปลงร่างเป็นฟีนิกซ์เลยครับพ่อวงมันกว้างกว่าครับเดี๋ยวผม
แปลง
Okay.
ต้องรีบตีบอสก่อนนะครับเดี๋ยวเวลามันไม่ทันอุ้ยอุ้ยผมจะตายจริงนะเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเอ็งขึ้นมาข้างบนเอ่อหลังคาก่อนครับพ่อหลังคามารินฟอร์ดมาฮิวให้ผมหน่อย
มาเร็ว
Okay.
จิ้ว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 
โอ
จิ้วจิ้ว้จิ้ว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 
ยหมดแล้วครับ หมดแล้ว energy หมด
ด่านนี้โหด
อุ้ยโหดจริงนะอันนี้โหดจริงนะ
พ่อไปตีมอนให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้สิเพราะต้องเก็บ energy ไว้ฮิวลูกสิ
โอ้ย skill แต่ละ skill ก็แรงเหลือเกิน โอ้ยอือหือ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 
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ละฮิวก่อนฮิวก่อนมาเร็วเกือบตายเลยเหรอยา
ใช่ครับ
ไปเออ
อุ้ยบอสตายแล้ว
สวย ลูกอย่าตายตามล่ะ
ตีครั้งสุดท้าย เออ
เย
โอเค้
โหเก่งมากโหตึงจริงดันนี้ตึงจริง
หนักเอาการ
หลังจากนั้นเราสองคนก็ลงดันฟีนิกซ์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่ออัปเกรด skill ให้ครบพอลงเสร็จรอบนึงเราก็ลองมาใช้ skill test กันดูนะครับว่ามันสวยงามขึ้นมากน้อยแค่ไหนพอ test เสร็จแล้วเราก็ไปลงกันต่อแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับน้องรีบอลก็ใช้ผลพระมาแบกพ่อนะแล้วก็ถือโอกาสเก็บเงินม่วงมาในตัวนะครับเพราะน้องรีบอลเนี่ยเงินม่วงน้อยมากๆโดยหน้าที่หลักของพี่ก็คือการฮิวน้องรีบอลนั่นเองนะครับพอรีบอลเลือดลดเนี่ยพี่ก็จะมายืนรอฮิวให้ด้านหลังพอเขาเลือดเต็มก็กลับไปลุยต่อวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผลฟีนิกซ์เดี๋ยวเราก็จะผัดกันแบกนะครับรอบนี้น้องรีบอลก็แบกพ่อไปก่อนส่วนรอบหน้าเนี่ยพี่ก็จะใช้ผลพระมาแบกผลฟีนิกซ์ตื่นให้น้องรีบอลเหมือนกันถ้าเกิดมีคนใช้ผลพระตื่นมาแบกนะครับก็จะใช้เวลาประมาณเอ่อสิบนาทีมั้งต่อหนึ่งรอบถ้าจำไม่ผิดเผื่อเวลาทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้แหละเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ลงครบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิว skill ให้ดูกันเลยดีกว่าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากเห็นนะครับว่า skill ตอนครบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่ก็อยากเห็นเหมือนกัน
พ่อรู้ไหมว่า ว่าเพื่อนที่ผมถามเอ็มที่เขาถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ลงคลิปเลยอ่ะเขาเอ็มเขาบอกว่าฝากบอกพ่อพ่อเองด้วยว่า หายไวๆนะอย่าให้กลับมาทำคลิปเยอะ
โอ้โหน่ารักจังเลยเดี๋ยวพ่อรีบทำคลิปรีบหายเลย
ๆโอเคฮะ แต่ว่าตอนที่ผมจะตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหลังเกาะหลังเกาะหลังเกาะ
รอบสุดท้ายแล้ว
เออ
อ้าวผมโดนพ่อลาสบอสเหรอเนี่ย
โอ้ เย้ รอบสุดท้าย โอ้โห มาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันหน่อย เพราะว่าพ่อไม่เคยใช้มาก่อนเลย หวังว่ามันจะเท่มากขึ้นนะ เดี๋ยวลองอ่า skill แรกก่อนเลยนะครับ
skill มันจะเป็นยังไงนะผมไม่เคยใช้เลยอะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้มีท่าทงท่าทางมา skill แรกปึ๊บ
อืม
โอ้โห ดูดิรีบอนโอ้ยแล้วมันเผาด้วยนี่ มัน burn ด้วยนี่ใช่ปะ
โอ้ ใช่ครับทีละหนึ่งร้อยเก้า
ส่วน skill X นี่เป็น heal อยู่แล้วนะ มันน่าจะทำให้แบบ อ๋อ
แต่ว่า มันผลักด้วยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ในแอร์ไลน์
เฮ้ยถ้า ใช่ ถ้าเป็นศัตรูนี่มันจะลดเลือดนะเนี่ย
แรงด้วยอ่ะ
skill C ก็ ฮึบ โอ้ย
อู้
อุ้ยเท่จัด
โคตรแรง
เท่จัด
หืมอย่างเฟี้ยว
นี่ มันสามารถทิ้ง damage ลงไปข้างล่างได้นะครับ คนที่อยู่ข้างล่างก็จะโดนแผดเผาเลือดลดเรื่อยๆนะ แต่ไม่แรงเท่าไหร่ ประเด็นคือมันโคตรเท่
โคตรคุ้ม
อืม โคตรสวยอะรีบอนดูดิ แปลงร่าง
นกพิราบอุ้ยเราโดน damage ด้วยนะเนี่ย มันมี damage ด้วย ตอนแปลงร่าง
เดี๋ยวนะ มันก็ทรงเดิมปะเนี่ย
ผมว่ามันเรืองแสงขึ้นนะ
อ๋อเหรอ มันดูแบบ มันดูเท่ขึ้นปะ
ใช่ครับ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยรีบอน
อุ้ย
สามแฉกใช่ปะเมื่อกี้
โยรุสามเชก
โอ้โห พ่นไฟสามแฉกว่ะ สามทางอ่ะ ดูดิ เนี่ย
อุ้ย อุ้ย ลองลอง
โอ้โห
skill X ดูครับ วงยังใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังสวยอ่ะ
ลองเตะอะไรดูนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็น กระเด็น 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 เฮ้ย เท่ว่ะ แต่พ่อรู้สึกว่า energy เกือบหมด ปึ๊บ ว้าว
อุ้ยแล้ว burn ทีละหกสิบ
แล้วถ้าคลิกธรรมดาล่ะ โอ้โห
burn ทีละหกสิบ
สรุปคือพ่อชอบ skill Z มากสุด โอ้โห เป็นไงบ้างครับลูก เท่ไหม ผลฟีนิกซ์เท่ไหม
เท่ครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ท่าเยอะซะด้วย พ่อคิดว่าเป็นผลที่น่าจะเท่ที่สุดยิ่งเอามาทำตื่นนี่แบบ skill สวยจ้ารีบอนอยากทำผลตื่นบ้างไหมครับ
อยากครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรา bye bye ท่านผู้ชมก่อนแล้วเราไปทำผลตื่นกันเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราสองคนขอไปทำผลฟีนิกซ์ตื่นให้ครบทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวว่างๆเราจะเอาไปล่าค่าหัวกันเนาะ
ครับ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมกับพ่อด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ
<laughs> ครับผม ช่วงนี้ก็อาการไม่ค่อยจะดี เอาเป็นว่าเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับ
ไหนมีท่าแบบบ๊ายบายปะ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ย โห มีท่าบ๊ายบายด้วย โคตรเท่เลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวการทำผลฟีนิกซ์ตื่นของเราใน อี พี นี้นะครับ เราสองคนก็พยายามทำแล้วก็รีวิวให้ดูกันแล้ว สำหรับใครที่อยากจะดูผลอื่นต่อเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากนี้พี่ก็จะพาน้องรีบอนไปลงดันต่อนะ รอบนี้พี่ก็จะเป็นคนแบกน้องเองนะครับ ผัดกันไง น้องรีบอนเองก็อยากจะมีผลฟีนิกซ์ตื่นเหมือนกันนะครับ เห็นมันเท่ได้ขนาดนี้ ซีรีส์ Blox Fruits กับลูกชายเองก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ ห้าสิบแปด นี้แล้วนะ ถือว่าค่อนข้างไกลมากๆนะครับ และเร็วๆนี้ก็จะทำซีรีส์ All Star กับลูกชายต่อเลย เพราะว่าลูกชายพี่นี่ติด All Star มากๆเลยนะครับ ก็จะไปเล่นเป็นเพื่อนลูกหน่อยละกัน ใครที่อยากดูก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดู เอาล่ะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลย แล้วเจอกันใน อี พี หน้า อย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับ บ๊ายบาย
It's okay อ่าอ่าอ่า It's okay It's okay I'm feeling good ลากระชูด
<laughs>